สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะดูค่ะ อันนี้คือความแตกต่างดอกเอ่อดอกไม้ใบหญ้าในบ้านนะคะ อันนี้ที่ที่ใส่กระถางไว้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ในบ้านนะคะนี่ค่ะ ความหนาวนะคะ มันก็ยังแห้งยังเหี่ยวดูค่ะ นี่ขนาดรดน้ำนะคะเพื่อน นี่ ต้น เฉยๆต้นนอก ต้นดาราต้น เอ่อว่านต่างๆนะคะดู เขาได้น้ำเขาก็จะสวยขึ้นมาหน่อยนะคะเขียว นี่ค่ะ ว่านมรกตค่ะ ดู กำลังแตกเลยค่ะ อันนี้ได้แต่ได้น้ำนะคะ ถ้าไม่ได้น้ำก็จะเหี่ยวแบบ นี่เด้อค่ะนี่ โอ้ยต้นว่านมรกตงามแท้งามบ่า อันนี้ต้นอะไรคะว่าน ว่านงาช้างอันนี้ว่านอะไรนะคะจำไม่ได้ค่ะ ภาษาแดนเรียกว่าอะไรอะไรนะชงชงอะไรเนี่ยค่ะ สวีงมัวชงอะไรนี่แหละค่ะจำไม่ได้ บ้านเราก็คงจะเป็นลิ้นมังกรนะคะ นี่ก็บ้านอะไรใบโพอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ งามอยู่นะคะ โอ้ยเหี่ยงเหี่ยวสงสารเขาค่ะเดี๋ยวน่าจะรดน้ำนะคะแต่งกิ่งมันหน่อย พาเพื่อนมาชมก่อนค่ะดูมันกำลังแตกงามใจ ดูกระถางก็จะไม่อยู่แล้วค่ะ ความงาม ก็อยากจะปลูกนะคะในบ้าน ไม่เคยบานดอกเลยนี่ค่ะด้านหลังกำลังจะบานดอก งาม ก็เศรษฐีเรือนนอกเรือนในอย่างเขานั่นนะคะ มีวาสนานะคะ อันนี้เอ่อ อะไรนะคะ ที่ใช้ต้มค่ะ ใช้เขียวๆอ่ะใบเขียวๆไว้ทำ ขนมใบเตยนะคะ อันนี้เอ่อว่าน เอ่อนก นกยูงหรือเปล่านกอะไรนะคะ นะก็จำชื่อไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะรดน้ำค่ะโอ้ย หนาวจริงๆนะคะไม่เคยบานดอกเลย ต้นนี้เนี่ย บอกกันสีชมพูนะคะนี่ ยังไม่ตายนะคะหลายสองปีสามปีน่าจะได้แล้ว นี่ว่าน ผู้ด่างนะคะ งามโอ้โห แย่งงามนะคะมัน มันหนาว นี่กระบองเพชรค่ะ ยาวเฟ้ยมาถึงท่วมหัวแล้ว พี่ เพื่อนๆพี่ๆดูข้างนะคะอันนี้ต้นไม้ข้างนอกนะคะข้างนอกบ้าน ที่ขาวๆหิมะนะคะ หล่นอยู่ประมาณนี้เลยโอ้โหนู่นหัวโล้นหมดแล้วค่ะ หนาวหนาวเย็นเย็นเย็นเจ็บเลยค่ะเพื่อน โอ้ยไม่ไม่ได้ออกไปหาทำคลิปอะไรเด้อค่ะอากาศหนาวเย็นเห็ดก็กระด้างตายแล้วค่ะ ค่ะพาเพื่อนมาชม อ่าว่านต่างๆว่านไทยในต่างประเทศเนาะค่ะ งามๆเดี๋ยวนะจะรดน้ำแล้วก็เช็ดใบเขาทำความสะอาดนะคะเขาจะได้มี อ่าคายออกซิเจนให้ ตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะให้พวกเรา สูดอากาศพิษได้ให้พวกเรานะคะ มันต้องมีเขียวๆบ้างนะคะในบ้านเพื่อนๆค่ะนะคะ เอาละค่ะเพื่อนค่ะคลิปวันนี้สั้นๆพาเพื่อนๆมาชมว่าน ว่านไทยในต่างประเทศเนาะค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะ จบด้วยวันดอกบัตรว่า วาสนาเนี่ยค่ะ เฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ